阿弥陀佛在心间，他教我不贪不厌。阿弥陀佛在心间，抛开红尘多杂念，不管路艰辛，我愿意去迈开大步勇向前。不管路遥远，何时到终点，我会完成这心愿。阿弥陀佛在心间，快乐在人世间。
สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามาฟังใน EP นี้ ใน EP นี้ผมก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องพระพุทธศาสนาในประเทศจีนกันนะครับ พระพุทธศาสนาเข้าไปในจีนได้อย่างไร อันนี้ก็น่าจะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจอยู่พอสมควร วันนี้ ผมก็จะมาพูดถึงหัวข้อนี้กันให้ทุกท่านได้ฟัง ก็แรกเริ่มเลยนะครับ ชาวจีน เขาได้เริ่มรู้จักพระพุทธศาสนาในสมัยราชวงศ์ฮั่น ก็มีตำนานว่าสมัยนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชตอนที่ทรง รับสั่งให้สร้างวิหารสถูปและเจดีย์เสาอโศก ในสมัยนั้นให้ประดิษฐานทั่วอินเดียชมพูทวีปเลย ความจริงพระเจ้าอโศก ท่านไม่ได้ทรงสร้างเองทั้งหมด แต่ท่านทรงประกาศเป็นนโยบายออกไป ประชาชนที่เลื่อมใสใน บวรพระพุทธศาสนา ในขณะนั้นก็ช่วยกันสร้าง ตามความพระประสงค์ แล้วก็นำไปประดิษฐานไว้ทั่วชมพูทวีป มีการพบสถูปและเจดีย์เสาอโศกในประเทศจีนนะครับ 19 แห่งด้วยกัน บางแห่งก็มีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ด้วย ซึ่งเป็นหลักฐานแสดงว่า คนในถิ่นนั้น ได้มีการรับเอาพระพุทธศาสนาในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ราวสมัยพ.ศ. 600 พระเจ้ามิ่งตี้แห่งราชวงศ์ฮั่น ทรงเป็นผู้นำเอาพระพุทธศาสนาเข้ามายังเมืองจีน พระองค์ทรงได้สุบิน เห็นเทวดาตัวสีทองอุ้มพระพุทธรูปเหาะผ่านพระราชวังของท่าน โหรก็ได้ทำนายว่า เทวดาสีทองนั้นหมายถึง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในอินเดีย แม้ท่านจะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็ตาม แต่คำสอนยังคงรุ่งเรืองอยู่ในอินเดีย พระองค์รับสั่งให้ส่งทูตไปสืบเอาพระพุทธศาสนาจากอินเดียให้เข้ามาสู่ประเทศจีน ต้องเรียนแบบนี้ว่านะครับ ในยุคนั้นศาสนาดั้งเดิมในจีนก็คือเต๋าและขงจื๊อยึดครองพื้นที่อยู่ มีอิทธิพลต่อขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีและวัฒนธรรมจีนค่อนข้างสูง เต๋าเขาจะเน้นการปลีกตัวออกจากสังคม นิยมนั่งสมาธิ ซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกับศาสนาพุทธ ซึ่งขงจื๊อเขาจะเน้นจริยศาสตร์และสังคมเสียส่วนใหญ่ จากการสุบินของพระเจ้ามิ่งตี้ ประมาณพ.ศ. 600 ก็ได้มีการทรงทูตไปสืบเอาพระพุทธศาสนา จากอินเดียเข้ามาในจีน และได้นำพระสูตร 42 ตอนจากบริเวณเอเชียกลางกลับเข้าสู่ประเทศจีน ต่อจากนั้น ก็เริ่มมีพระภิกษุชาวเอเชียกลางเดินทางเข้ามาในประเทศจีน เป็นชุดแรก คือพระกัสสปะมาตังคะ ต่อมาพระอันสิเกา ไปกับคณะซึ่งเป็นชาวเอเชียกลางเสียส่วนมาก ทั้งหมดก็มิใช่พระภิกษุชาวอินเดียแท้นะครับ แต่เป็น ลูกผสม อาจจะมีบางท่านที่เป็นชาวอินเดียแท้ แต่เข้าไปอยู่บริเวณเอเชียกลาง เพราะพระพุทธศาสนาบริเวณเอเชียกลางนี้นะครับ เป็นพระพุทธศาสนาแบบมีชีวิต ซึ่งในอินเดีย ไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้น เวลาที่พระภิกษุท่านไปจำพรรษา ในบริเวณเอเชียกลาง ภารกิจ ที่สำคัญก็คือการแปลพระสูตรอย่างอื่นแทบทำไม่ได้เลยนะครับ เพราะถูกจำกัดสิทธิบางส่วน คนชั้นสูงโดยเฉพาะกลุ่มที่นับถือขงจื๊อกับเต๋ามาก่อน เขาก็ได้มีการถวายคำแนะนำ แด่กษัตริย์ให้ออกกฎบังคับ ไม่ให้ประชาชนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับศาสนาอย่างเต็มที่ เช่นไม่อนุญาตให้บวช แต่ให้ไปช่วยแปลพระคัมภีร์ไว้ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คณะสงฆ์จากเอเชียกลางทำได้ ในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ในประเทศจีน คือการสร้างแปลพระคัมภีร์ขึ้นมา โดยวางยุทธศาสตร์อย่างแรกที่สำคัญมากคือ พยายามสร้างมิตรภาพความสัมพันธ์ที่ดีกับศาสนาเต๋า ให้มากที่สุด เพราะเล็งเห็นความเหมือนและคล้ายคลึงกันมาก ในหลายๆด้าน ระหว่างพระพุทธศาสนากับเต๋า พระอันซิเกานี่นะครับ ท่านทรงเป็น ชาวปาเถีย ท่านได้ไปตั้งถิ่นฐานเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่เมืองหลู่หยางหรือลั่วหยาง สร้างวัดม้าขาวขึ้น ก็เป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ให้ จำเริญ รุ่งเรืองในประเทศจีนนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในหัวข้อพระพุทธศาสนาในจีน พระพุทธศาสนาเข้าไปในประเทศจีนได้อย่างไร